หวานทะลุเฟรม อาเล็กธีรเดชอวดโมเมนต์น่ารักอวยพรวันเกิดโบว์เมลดา อวดซีนหวานรัวๆเลยค่ะตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันสำหรับคู่ของหนุ่มอาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบว์เมลดาที่ต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้ทำเอาหนุ่มอาเล็กขึ้นแทนเป็นหนุ่มคลั่งรักอีกคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างล่าสุดก็ทำเอามดขึ้นไอจีแทบแตกเมื่อหนุ่มอเล็กอวดซีนหวานแฟนสาวเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายหญิงด้วยการโพสต์รูปคู่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเป็นภาพที่ทั้งคู่เดินข้ามถนนใช้เสื้อคลุมศีรษะตัวเดียวกันและสาวโบเมลดาโอบเอวหนุ่มอเล็กและมีการเขียนอวยพรวันเกิดน่ารักน่ารักว่า Happy Birthday นะคะ ขณะที่สาวโบเมลดาก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองถือเค้กก้อนเล็กน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปีและแท็กตรงหาหนุ่มอเล็กและเพื่อนๆด้วยค่ะ งานนี้แน่นอนว่าเหล่าพี่น้องดารารวมถึงแฟนคลับแห่เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นพร้อมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับสาวโบเมลดากันอย่างอบอุ่นค่ะ